สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับรีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดครับอังคาร สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอบคุณข่าวสดนะครับ พิธา ยื่นทวงพิรุธเร่งศาลรัฐธรรมนูญกกตถกอีกวันนี้สวสบช่องจ่อเสนอเลื่อนโหวตนายกสะพัดวุฒิร้อยละเก้าสิบ เล็งงดออกเสียงสิบสี่กลุ่มด้อมมาแน่สภาจัดที่รับ หนึ่งหมื่น คนตำรวจสิบห้ากองร้อยสามเหล่าทัพพร้อมหนุน สภาเตรียมพื้นที่รับม็อบเรือนหมื่น ฝ่ายความมั่นคงจับตาสิบสี่กลุ่มด้อมส้มนัด ชุมนุมให้กำลังใจโหวตพิธานายกเข้มจุดเสี่ยงกทมสารกลางจังหวัด ระดมตำรวจสิบห้ากองร้อยดูแลความสงบนะครับ คานถล่มนะครับทางยกระดับกำลังก่อสร้างถล่มคืนลงมา เป็นระยะสามร้อยเมตรตัวคานและเสา ทับรถ บนถนนอ่อนนุชและกระบังได้รับความเสียหาย คนงานก่อสร้างและคนงานก่อสร้างและชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสิบสามรายเสียชีวิตหนึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับสยองกรุง คานสะพานถล่มขณะข้าม แยกลาดกระบังตายเจ็บระนาวทับรถพังอื้อกทมเร่งสอบสวนเยียวยาสยองกรุงคานสะพานที่กำลังก่อสร้างย่านลาดกระบัง พังถล่มนะครับเสียชีวิตหนึ่ง บาดเจ็บหนึ่ง สิบสามรถยนต์พังอื้อนะครับ ลูกเมียครอบครัวเข้าร้องต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พานที่สโมสรตำรวจกรณีนายฮาน ปีเตอร์มาร์คนักธุรกิจเยอรมันหายตัวไปนะครับล่าสุดพบ เบสมือถืออยู่ที่กัมพูชามีการโอนเงิน ให้มาเฟียเยอรมันในไทยล่าสุดมีการพบศพแล้วนะครับ ไปรอรับนะครับภาพนายกทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งครับไปรอรับนางสาวแพทองธารชินวัตรโพสต์รูปลง ไอ จี พร้อมกับสามี ลูกสาวรวมทั้งดอกเตอร์ทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร โพสต์ระบุว่ารอบนี้ก่อน มาถึงก่อนพ่อกับอาเลยพามารับสนามบินมีผู้กดหัวใจนับหมื่นนะครับ เดินสายนะครับนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลพร้อมหกสสปทุมธานี ขึ้นรถแห่จากถนนลำลูกกาเข้าถนนสวัยประชาราษฎร์ก่อนปราศรัยขอบคุณประชาชนที่ตลาดลำลูกกาครับ คุณธาริศเพ็งดิตครับติดคุกสองปีครับนายธาริศเพ็งดิตอดีตอธิบดีดีเอสไอมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกา คดีถูกนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายสุเทพเทือกสุบรรณฟ้อง ในคดีเก้าสิบเก้าศพปีสองห้าห้าสามพิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญานะครับส่วนจำเลยอื่นยกฟ้อง ตำรวจเค้นสามฝรั่งคลี่อุ้มเยอรมันมือถือโผล่เขมรโอนเงินมาเฟีย ตรวจเช็คเบสมือถือนักธุรกิจอสังหาเมืองเบียร์หายตัวลึกลับนะครับ กรมศุลขอโทษนาฬิกาหรูปลอมสั่งเลิกประมูลคืนเงินทันทีโอ้โหกรมศุล โอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วรับผิดชอบไงคนเอามา ต้องออกจากราชการไหมหรือยังไง อ้าวอันนี้ก็ประยุทธ์โต้ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว เก้าสิบเก้าศพยงรัฐรัฐประหารศาลฎีกาพิพากษาธาริตจำคุกสองปี ไม่รอลงอาญา คดีอภิสิทธิ์สุเทพฟ้องปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบนะครับแต่นี่แน่แต่ที่แน่นอนนี่ประยุทธ์ทำรัฐประหาร ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยของจริงครับ มาดูหน้าสองนะครับบทบรรณาธิการส่งเสียงถึงวุฒิสภา เสียงเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภาลงมติเห็นชอบนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรค และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลดังขึ้นเรื่อยๆทั้งนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยภาคประชาชนตลอดจนบุคคลวงการพากันมาเรียกร้องไปในทิศทางเดียวกัน ยืนยันว่านายพิธามีความชอบธรรมและคุณสมบัติเพียงพอที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป มาดูบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ อีกสองวันนะครับอีกวันสองวัน วันนี้สิบเอ็ดเนาะ อีกสองวันข้างหน้าก็จะพิสูจน์แล้วนะครับวันพฤหัสบดีที่สิบสาม กรกฎาคมเป็นการพิสูจน์ว่านายพิธาและพรรคร่วมแปดรัฐบาลจำนวน แปดพรรคนะครับจำนวนสามร้อยสิบสองเสียงจะไปต่อ จากเสียงของมือ วุฒิสภาได้หรือไม่ ถ้ายัง ถ้าหาก ยังไม่สามารถโหวตให้เกินผ่านกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภาได้คาดว่าจะมีปฏิกิริยาจากประชาชนอย่างแน่นอนโดยเฉพาะ ผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมประธานรัฐสภาคนปัจจุบันย้ำแล้วย้ำอีกว่า รัฐสภามีอำนาจหน้าที่แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่จะต้องดำเนินการ ให้มีนายกรัฐมนตรีไปบริหารประเทศให้ได้ถ้า ครั้งแรกลงมติไม่ผ่านเสียงไม่ครบแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีไม่ได้วันที่สิบเก้ากรกฎาคมก็จะได้ประชุมใหม่อีกครั้ง ถ้าไม่ผ่านอีกสมาชิกวุฒิสภาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักพร้อมกับ มีคำถามว่าประเทศมีสวไว้ทำไม ต้องไม่มีครับอันนี้ต้องโทษคนเซ็น รัฐประหารและคนทำรัฐประหารนะครับ เพิ่มเสียงสสลดเสียงสวสูตรผ่าทางตันนายก โอ้ ถ้าจำเป็นก็ต้องเติมเสียงให้มากกว่าสามหนึ่งเจ็ดเสียง ลดพึ่งพาเสียงสวหกสิบสี่เสียงแน่นอนว่าก้าวไกล เป็นแกนนำ นายกสูตรเพิ่มพรรคให้มากกว่าแปดพรรคคงทำได้ยากดังปรากฏ มีก่อนไม่มีกู แต่เมื่อเป็นพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจะเพิ่ม เก้าถึงสิบ เสียงได้เป็นทางออก ที่ทำได้นะครับเมื่อเห็นทางตันจะต้องคิดทางออกใหม่ๆต่อไป ก็จะต้องน่าดึง ภูมิใจไทยเข้ามานะครับแล้วเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็จะจบผ่าฝ่าผ่านไปได้และพรรคก้าวไกลก็ยังร่วมรัฐบาลอยู่ครับ อ่ามันเป็นเรื่องที่ประยุทธ์ และรัฐธรรมนูญรอยัลลิสต์วางกับดักเอาไว้นะครับ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อเพื่อไทยก็เต็มที่แล้วแต่ที่เหลือ พรรคก้าวไกลต้อง ต้องทำให้ได้นะครับ มันไม่ได้เกิดจากความผิดมันเกิดจากความผิดของพวกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละนะครับแฟนรายการ มันเกิดจากสิ่งเหล่านั้นครับ ที่วางหมากไว้ เห็นไหมศาลรัฐธรรมนูญกกตโผล่หน้าออกมากัน จะไม่ให้คุณพิธาจะสกัดดาวรุ่งจะไม่ให้โหวตเล่นจะไม่ให้โหวตนายกกันเลยนะครับ เหลืออีกสองวันนะครับจะโหวตนายกนะ วันที่สิบสามนะครับประธานวันนอนัดสสสวเก้าโมงครึ่งนะครับเวลาใกล้เคียง ตอนโหวตนายกครั้งที่แล้วเมื่อห้ามิถุนายนสองห้าหกสองแข่งระหว่างประยุทธ์กับธนาธรใช้เวลาสิบห้าชั่วโมง ตั้งแต่เก้าโมง สิบห้าถึง ถึงห้าทุ่มนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีกว่าจะได้ประยุทธ์เป็นนายกวันพฤหัสนี้คงยืดเยื้อ ไม่แพ้สี่ปีก่อนเมื่อสวสสตัวตึงตั้งท่าอภิปราย ขวางทางตั้งแท่นสกัดพิธาเต็มอัตราศึก ได้ปะทะเชือดเฉือนกองทัพสสส้มเดือดแน่นอน พฤติกรรมสวลากตั้งจำนวนหนึ่งช่วยเฉลย คำตอบ ของคำถามว่าสวมีไว้ทำไมทะลุตับไตไส้พุงครั้งนั้นสองร้อยห้าสิบเสียง โหวตประยุทธ์ไม่มีแตกแถวด้วยเหตุผลเพราะเป็นเสียงข้างมาก ครั้งนี้พรรคลุงลุงได้เข้าสภาแค่ สามสิบถึงสี่สิบ เสียง พ่ายพรรคอันดับหนึ่ง ห่างเกินร้อย ยากยิ่งจะสืบทอดอำนาจต่อไป สวหน้าเดิมๆเหตุผลกลับไม่เหมือนเดิม หาข้ออ้างไม่โหวตนายกจากเสียงข้างมากไม่สนชาติบ้านเมืองเสียหาย ไม่แยแสความรู้สึกประชาชนเจ้าของประเทศที่แท้จริง ความที่ไม่ได้มาจากประชาชนสวลากตั้งจึงอย่างที่เห็นไม่สนับสนุนนายก จากเสียงข้างมากของประชาชนยังสะท้อน แสดงกำแหง ข่มขู่หึ่มหึ่มรัฐบาลใหม่ต้องไม่มีพรรคที่สวไม่เห็นชอบแม้จะชนะอันดับหนึ่งก็ตามสิบเอ็ดกรกฎาคมวันนี้พรรคก้าวไกลนัดแปดพรรคร่วมประชุมเช็คเสียงสนับสนุนนายกพิธา ยืนยันมัดแน่นตั้งรัฐบาลข้างมากสามร้อยสิบสองเสียงที่มาจากประชามติ ยี่สิบเจ็ดล้านเสียงหรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาออกเสียงเลือกตั้งทั้งหมด เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประเทศประวัติศาสตร์ประเทศไทย ทำเอาสมาชิกรอทั้งประเทศรอเกอร์ประชาธิปัตย์ยังเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ไม่ได้ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาประชุมคึกคักตั้งแต่เช้าล่วงมาถึงบ่ายสามองค์ประชุมไม่ครบต้องเลื่อน วาระออกไปไม่มีกำหนดกองเชียร์ที่ลุ้นหัวหน้าพรรคคนใหม่จะพาพลิกพาสถานการณ์ พาพรรคตาม ต่อขบวน ร่วมรัฐบาลใหม่ และลุ้นฝันกันต่อไป อันนี้อะไรสวนสวนย่านบ้านปู บ้านปูนนะครับบ้านปูนเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวกับมติชนนะครับ อันนี้วีสนุก กำกับผ่านไป ดาราอันนี้อะไรเดอะมูนพิชิตดวงจันทร์ สร้างบ้านผวาลงทุนทุบเศรษฐกิจ ซี เค Power จีนจับมือมีดบุก อนุบาลฆ่าหกศพโอ้โห แต่เมืองไทยหนักกว่านี้ครับสามสิบกว่าศพ เงียบไปแล้วตอนนี้ อันนี้ เอ็ม ยู ที เอ็ม ยู ที คึกคักเปิดตัวชิง มง อ่ะผ่านผ่านไป อันนี้งูหัวขาด ซื่อสัตย์ไม่ซื้อเสียงอ๋อกชป.กำลังเลือกหัวหน้าใหม่ ชวนหลีกภัยแน่นอนชวนหลีกภัยอ้าวเอาคุณมาริกาไปเลยเข้มข้นดี เอามาริกาบุญมีตระกูลเป็นหัวหน้าพรรคครับจะมีสีสันนะ จะมีสีสันนะถ้าผมเชียร์ผมเชียร์คุณมาริกาครับ จะมีสีสันเลยล่ะ เป็นเสียงข้างน้อยที่มีสีสัน เสียงดังด้วยนะ ก้าวไกลรุกคืบชุมนุมเซ็นทรัลเวิลด์มีปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ ณเซ็นทรัลเวิลด์สะท้อนการพัฒนาการพรรคก้าวไกลเริ่มหากเริ่มความจริงที่นางสาวพนิกาวานิชเคยสารภาพผ่านรายการไกลบ้าน ของพี่ฟารอสก็จะสัมผัส ได้ในปัญหา หาสถานที่เคลื่อนไหว อย่าว่าแต่จะชุมนุมแม้กระทั่งจะแถลงข่าวก็ลำบากเช่นนี้เองนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ จึงยอมรับว่าพรรคก้าวไกลต้องมีห้องแถลงข่าว เช่นนี้เองก้าวไกลจึงมีเพียงสามย่านมิตรทาวน์วนไปวนมา น่าสนใจก็ตรงที่ครั้งนี้ได้เซ็นทรัลเวิลด์ ถามว่าปรากฏการณ์เซ็นทรัลเวิลด์สะท้อนอะไรต่อเนื่องจากอะไรเหมือนกับพรรคก้าวไกลและพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ต่อยอดจากปรากฏการณ์ เซ็นทรัลพระรามสองก่อนวันที่สิบสี่พฤษภาคมไม่ใช่ เช่นนั้นไม่น่าเช่นนั้นเพราะปรากฏว่าเซ็นทรัลพระรามสองกำลังดำเนินไปในลักษณะที่ happening ต้องทำนะ happening เป็นไป เองและโดยบังเอิญ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์มีการจองพื้นที่และจัดเวที และปรากฏการณ์อันเป็นจุดเด่นจากเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ตรงไหน ตอบว่ามิได้เป็นเรื่องของจำนวนประการเดียว จำนวนคนเพียงประการเดียวตอบได้เลยว่ามิได้เป็นเรื่องของผู้ปราศัยหน้าใหม่ ในแต่ละห้วงเวลาแม้จะเป็นป้ามนแม้จะเป็นมาริยาภูลเลิศลาภ อยู่ที่พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นปราศัยจอภาพโดย รอบเซ็นทรัลเวิลด์ได้เปลี่ยนเป็นสีส้มอย่างพร้อมเพรียงแช่นานไม่เพียงเซ็นทรัลเวิลด์หากเป็นหากแม้กระทั่งใบหยก มั่นใจเลยว่าปรากฏการณ์จอภาพและ กลายเป็นสีส้มจะเป็น Talk of the Town นี่เป็นพัฒนาการอย่างแน่นอนเป็นพัฒนาการที่ พรรคก้าวไกลเคยรุกไปจอภาพ ยึดครองจอภาพรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก่อนเลือกตั้งและเป็นการรุกไปยังพื้นที่โฆษณาสมัยใหม่อย่างทรงพลัง ข้อดีข้อเสีย ลากยาวโหวตนายกนะครับสวกำหนดเกมโจทย์ยากเพื่อไทย อันนี้นิยายฤทัยบดีนะครับหน้าแปดหน้าเก้าเจาะ iPhone อาร์ โอ จี Phone เจ็ด ไอเทมตัวตึง คอเกมการเมืองภาคจบนะครับ อันนี้พิธานะ อันนี้จับจักรยานวินผี ตำรวจที่บางซื่อคิด ราคาเกินจริงอ่ะพิธานะครับวันนอ ถก วิปสวพรรค แล้วก็พักด้วยนะครับวัน วันนี้นี่ครับวันนี้เตรียมพื้นที่รับม็อบหมื่นคนนะครับ สิบสี่กลุ่มด้อมนัดหน้าสภาวันที่สิบสามนะครับ มีกลุ่มไหนบ้างล่ะมีด้อมส้มกลุ่มทะลุฟ้า แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนา กลุ่มคุณพิสมยศนะกลุ่มคุณธนพรกลุ่ม คณะก้าวหน้ากลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยกลุ่มไอลอนะครับกลุ่มวีวอลันเทียโอ้โหเข้มข้นมาก เข้มข้นมากเข้มข้นมากกลุ่มโมกสวนริมน้ำกลุ่มทะลุวัง โอ้โห เข้มจุดเสี่ยงกทมศาลากลางจังหวัดนะครับ จัดที่คุมขังสามแห่งเอ้าทำไมต้องมีที่คุมขังด้วยล่ะ โอ้ เป็นสิทธิ์ของประชาชนเนาะจ่อประกาศห้ามชุมนุมใกล้สภาเอ้า อันนี้ก็ไปอย่างนี้อีกทำไม โอ้ตาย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  ทำไม รัฐสภามันเป็นเจ้าของของประชาชนนี่ ไปนั่งข้างในยังได้เลยนะครับไปนั่งข้างในเลยนั่งในสภาหมายว่านั่งบริเวณรอบนอกสภานะที่เข้าประชุมก็อาคารก็ไม่ต้องไปแต่เข้าไปนั่งรอแถว ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ผมอยากแสดงความเห็นตรงนี้หน่อยครับจริงๆแล้วรัฐสภาเนี่ย ลงทุนสร้างไปตั้งเป็นหมื่นล้านนะเห็นเขาว่า สองหมื่น ล้าน มันเป็นที่ที่ประชาชนทุกคนไปได้ครับ ทั้งบริเวณ บริเวณด้านรอบๆของสภาเนี่ยด้านหลัง ด้านหลังก็จะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ใกล้ๆบริเวณลานจอดรถให้ประชาชนไปอยู่ตรงนั้นก็ได้เนาะเอาเต็นท์ไปกลางเลย เอาเต็นท์ไปกลางไม่ต้องรอไม่ต้องไปอยู่ตามข้างนอกถนน ด้านนอกนะครับหรือว่าอยู่ด้านในนี่ ไปรออะไรวิมสวยๆสบายๆเป็นสถานที่ที่ทุกคน ควรจะไป เข้าไปได้ไปพักผ่อนได้ ไม่ใช่ให้คนไม่กี่ร้อยคน ไม่ใช่ให้ข้าราชการไม่ใช่สสส ผู้ช่วยสสหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องประชาชนทุกคนต้องไปได้ มีพื้นที่จริงๆเข้าไปนะครับแลกบัตรเข้าไปได้เออ แต่ถ้าเกิดให้แบบประชาชนแบบสบายๆก็บริเวณด้านนอกนะครับ ก็ อยากจะให้สภาเป็นของทุกคนเนาะผม ผมช่วงหลังๆนี้ผมก็ไปสภาหลายครั้งละ ตอนไปแรกๆก็ยังเกรงๆอยู่นะครับหลังๆไปรู้สึกเริ่มผ่อนคลายขึ้น ก็รู้สึกว่าทุกเป็นสถานที่ทุกคนไปได้แต่ว่า ผมคิดว่า เนี่ยวันที่วันที่สิบสามเนี่ยคนต้องไปรอข้างนอก แล้วก็กลัวฝนตกนะกลัวฝนจะตก ฝนตกก็ต้องหาเต็นท์อะไรไปกางไว้ซะหน่อย นะครับแล้วก็ห้องน้ำห้องท่า ห้องน้ำห้องท่าด้วยก็ดีใจนะครับที่เห็นข่าวนี้ที่ท่าน วันนอร์ประธานรัฐสภาก็จะได้มี มี มีจุดที่ประชาชน ถ้าเป็นสมัยคุณชวนนี่ แฟนรายการลองนึกภาพแล้วกันครับถ้า คุณชวนเป็นประธานรัฐสภานี่เขาจะให้ โอกาสม็อบหรือเปล่าเผลอๆนี่อาจจะไม่ได้ยิน อาจจะไม่ได้ยินด้วยนะ เอ่อตอนนั้นจำได้ไหมที่แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมไป แล้วก็มีการปะทะกัน มีการบาดเจ็บ คุณชวนนี่ดูเมินกับพวกม็อบมากเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็สรุปแล้วก็คือผมอยากจะ ให้ ประชาชนเข้าไปอยู่ใน รัฐสภาได้มันคงไม่ได้เข้าไปแบบตรงนั้นเข้าไปอยู่ด้านหลังครับ อยู่ด้านหลังเลยอยู่ด้านหน้าจุดที่ เป็นพื้นที่ว่างนะครับก็ไปชุมนุมอย่างสงบผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นพวกยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลต่างๆจะได้ช่วยกันรายงานช่วยกันถ่ายทอด รายงานถึงความไม่เป็นธรรมรายงานถึงสิ่งที่สวลากตั้ง จะจะทำให้ บ่อนแซะประชาธิปไตย ของประเทศไทยและก็ฉุดรั้งประเทศไทย ให้ถอยหลังต่อไปอีกนะครับ ไปเป็นกำลังใจให้คุณพิธาเยอะๆครับถึงไม่ได้อยู่ในกรุงเทพก็ใน Twitter ในโซเชียลต่างๆ ใช้กดดัน ใช้กดดันเข้าไป และควรจะมีมาตรฐานทางสังคม social sanction กับกลุ่มคนเหล่านี้ เราจะทำยังไงดีกับกลุ่มคนเหล่านี้ ที่ทำลายประเทศชาติของเรา ที่ไม่เคารพเสียงของพี่น้องประชาชน สังคมไทยจะลงโทษเขาอย่างไงเออ เราคงไม่ได้ไป ทำผิดกฎหมาย ไป ผิดต่อเสรีภาพ ทำร้ายร่างกายหรืออะไรของพวกเขาแต่ว่าเราจะมีมาตรฐานสังคม ที่ประท้วงพวกเขายังไงเพราะพวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับเสียงพี่น้องประชาชนเลย แต่ละคนที่ออกมา ทั้งที่ตัวเองกินเงินเดือนภาษีพี่น้องประชาชนปีหนึ่ง คนหนึ่งกับคณะ ใน network ของตัวเองในเครือข่ายของตัวเองต่อคนเนี่ย เกือบสี่ล้านบาท คนเหล่านี้จะถูกลงโทษจากสังคมยังไง เออริบเงินคืนดีไหมเอาริบเงินก่อน เพราะว่าสี่ปีนี้เอาเงินไปตั้งไหร่อ่ะ เป็นสิบล้านอ่ะใช่ไหมครับ แล้วทำอย่างนี้กับประชาชนไม่โหวต คือไม่จำเป็นต้องโหวตอ่ะ คือไม่จำเป็นแล้วล่ะไม่ต้องโหวตละ แล้วพรรคก้าวไกลก็ไม่ต้องไปง้ออะไรเขามาก อืมให้มันรู้กันไปเลย นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ให้เพื่อไทยขึ้น แต่ไม่ต้องเป็นฝ่ายค้านนะ ให้เพื่อไทยเขาบริหารแล้วไปคุณสู้รบกับพวก พวกนั้น ให้ได้อำนาจรัฐมาก่อนให้ได้เป็นรัฐบาลก่อน ให้มีเสียงข้างมากเพื่อจะแก้ไขและไล่สวพวกนี้ไปแล้วแก้รัฐธรรมนูญของเราครับ นะไม่อยากให้ผมไม่อยากให้ ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านอยากให้เป็นฝ่ายรัฐบาลร่วมกับพรรคเพื่อไทยแต่สิ่งที่พรรคจริงๆแล้วคุณพิธาเป็นนายกแล้วแต่เป็นไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่ Royalist สร้างขึ้น ที่ประยุทธ์สร้างขึ้น และ การที่ในหลวงรเก้าท่านเซ็นรัฐประหารให้ประยุทธ์ นั่นก็คือเป็น จุดเริ่ม จุดเริ่มต้น ที่ทำให้ประเทศ ติดขัดมาถึงทุกวันนี้ครับ กลุ่มด้อมเนาะ จะมานะ จัดที่คุมขังจอประกาศห้ามชุมนุมสว ชักแถวงดออกเสียงร้อยละเก้าสิบครับ ไม่ต้องไปง้อมันคุณพิธา พรรคก้าวไกลไม่ต้องไปง้อมันสวอัมพลชี้หนุนพิธาก็ออกมาทำเป็นหล่อกันเนี่ย เนี่ยดีเลกลิจี้กกต ยื่นเร่งส่งศาลรัฐธรรมนูญเล็งเสนอเลื่อนโหวตดูสิครับสวเสรีขยาย มาตราหนึ่งห้าเก้าขู่แปดพรรคทำไม ล้มล้างการปกครองเหรอผิดตรงไหนไม่มีอะไรผิด คุณเสรีไม่ควรจะเป็นสวด้วยซ้ำ ลั่นไม่กลัวม็อบกดดันเออไม่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรจำไว้จำไว้ประชาชนจำไว้แล้วเอาคืนทีหลังครับ เอาคืนแบบอารยะ ประเทศนะ เอาคืนแบบ ประท้วงทางสังคมอ่ะ ยันไม่ได้ใช้ประชาชนเป็นกำแพง ยันไม่ได้ใช้ประชาชนเป็นกำแพง ไม่กลัวม็อบกดดัน ก้าวไกลค้านกกต.เร่งหุ้นสื่อปรบมือให้สวกล้าหนุนอุ้ย พวกนี้เขาก็ เขาเป็นคนของใครครับอย่าโลกสวยเลย อย่าโลกสวยเลยพรรคก้าวไกล เราเป็นกำลังใจให้คุณนะแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปง้อมัน กกต.ยังไม่มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติวันไหนไม่เกี่ยวกับโหวตนายก ออสตอบศาลรัฐธรรมนูญแล้วเห็นไหม อนุชาทิ้งโฆษกรัฐบาล เปิดโผหัวหน้าเลขาประชาธิปัตย์ ตุนซื้อบิ๊กไบค์นายทนายรณรงค์ ถูกนายจิรกรเทพบุตรเลี่ยมทองอ่ะโอเค ทาริศนะครับติดคุกสองปีน่าเห็นใจมากสภาถล่ม อภิสิทธิ์สุเทพรอด อภิสิทธิ์สุเทพเป็นโจทก์ฟ้องเขาเออ อนุชา อโนชาอโนชา อโนชาประมุขตุลาการหญิงที่สาม อ๋อเป็นประธานอะไร ไม่รู้แหละครับก็ เป็นประธานศาลฎีกา ก็ ก็ต้องอำนวยความยุติธรรมเยอะๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เฉยๆกับระบบตุลาการไปแล้วผม หน้าสิบสองครับหน้าสิบสองหน้าสิบสอง สยองสองศพเค้นสามฝรั่ง ชนาทิพย์ยืนยันไม่เสียดายลาญี่ปุ่นพบ บี บี จี ปทุมธานีเนาะ อันนี้ก็น่ากีฬานะครับอันนี้ดิครับแม่มัน มันเหลือเกินจริงๆ เหลือเกินจริงๆข้าราชการไทย ขอโทษโฆษกกรมศุลกากรยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหายกรณีประมูล นาฬิกาหรูปาเต้ฟิลิปริชาร์ดมิลโรเล็กรวมสี่เรือนมูลค่าเกือบสิบล้านแต่ปรากฏเป็นสินค้าปลอม และสั่งยกเลิกการประมูลเร่งคืนเงินให้โอ้ แล้วไปริบมาจากใครล่ะมันเป็นของใครล่ะนาฬิกาอันเนี้ย อุทยานจัดรำลึกห้าปีกู้ภัยถ้ำหลวง หน้าสิบห้าบอร์ดปริยัติธรรมไฟเขียวเสวต อนุบัญญัติของงบกลาง อ่ะอันนี้เปลี่ยนโลกให้ทัน สามย่านมิตรทาวน์ อี เอส จี ไม่ใช่ กระแสแต่คือตัวเปลี่ยนเกมโอกาสสำหรับธุรกิจพบกับงานสัมมนาสู่ปีที่ สี่สิบเจ็ด ประชาชาติธุรกิจขับเร็ว วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ สามย่านมิตรทาวน์ ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ ขอบคุณข่าวสดด้วยครับ สวัสดีครับ